คือเครียดมากเลยค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับใต้ตา ใต้ตาลึกคล้ำ แต่งหน้าก็เอาไม่อยู่นะคะ คอนซีลเลอร์ว่าแอปอะไรก็เอาไม่อยู่ค่ะเวลาถ่ายรูปก็ไม่สวยแบบเพื่อนก็ชอบล้อชอบทักอะไรแบบนี้
เพื่อนล้ออะไรบ้างคะ
ชอบ เหมือนศพเดินได้อะไรอย่างเงี้ยแรง
แร
แรงมาก
งและ
ก็เลยแบบว่าอยากจะ ปรับช่วงใต้ตาให้ดีขึ้นนะคะ ก็จะมาทำไหมน้ำนะคะพอดีเห็นรีวิวจาก Facebook นะคะ เขาบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก ก็วันนี้จะมาทำเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ค่ะอย่างหนูนี่ควรฉีดไหมคะ เราต้องทำกี่ครั้งคะ
ก็สำหรับปัญหาใต้ตาเนี่ยตอนเนี้ยผมว่าการฉีดก็ช่วยให้ใต้ตาของเราเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราให้ดูกระจกนิดนึง โอเค เห็นไหมถ้ามองก็จะเห็นได้ว่าใต้ตาตอนนี้ไม่ได้มีแค่ความลึกแล้วแต่ผิวใต้ตาเลยเนี่ยดูเริ่มมีความเหี่ยวเห็นเห็นความเหี่ยวตรงบริเวณนี้ครับอย่างน้อยสุดปัญหาตรงบริเวณนี้แหละเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขด้วยการฉีดไหมน้ำเข้าไป เพื่อให้ผิวใต้ตาเราเนี่ยดูแน่นและดูเด็กลงจริงๆเป็นธรรมชาติครับและนี่คือผลลัพธ์หลังทำไหมน้ำใต้ตาเสร็จหนึ่งข้างนะครับจะเห็นได้ว่าหลังจากทำการฉีดแล้วเนี่ยตรงบริเวณร่องใต้ตาของคนไข้เนี่ยดูดีขึ้นทันทีนะครับโดยถ้าหากเราทิ้งระยะเวลาไว้ไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยตัวไหมน้ำจะค่อยๆตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและทำให้รอยยู่รอยย่นต่างๆตรงบริเวณใต้ตาเนี่ยค่อยๆดูดีขึ้นอีกด้วยครับ